สวัสดีนะคะวันนี้นะคะป้าก็ <coughs> ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์กับพี่น้องอยากกินปลาร้าสับนะคะรู้ไหมว่าโอ้โหแบบ น้ำลายไหลค่ะพี่น้องดูสิรสเข้มข้นนะคะแบบชนิดเป็นตัวๆด้วยนะคะพี่น้องปลากระดีนะคะก็นี่ป้าก็จะบรรจุนี้นะคะใส่ กระปุกนี้ไว้ทานนะคะอ่าแล้วก็มีวันที่นะคะเดือนด้วยนะคะเราทำทานเองเราไม่ต้องซื้อเขานะคะปลอดภัยดีแล้วก็ถ้าทำขายก็ทำขายได้นะคะสูตรนี้จะบอกให้นะคะพี่น้องก็ทำง่ายๆกับพี่น้องนะคะก็ตามภาษาที่โอ้อยากกินค่ะพี่น้องโอ้น้ำผักลวกอัน ลวกเจียมเจียวนะพี่น้องก็อืมไล่ไหลอยู่เมืองนอกเมืองหน้านะคะน้องอุ้ยตายแล้วเหอะ เล็บเพราะว่าไม่ระวังนะคะทำเล็บตัวเองดูสิเพิ่งหัดเฮ็ดเล็บเจ้าของกับพี่น้องนะคะก็ใส่ถุงมืออยู่นะคะเพราะว่าเพิ่งจะถอดถุงมือเพราะว่าเป็นปลาร้านะคะพี่น้องป้าก็เลยจะใช้บรรจุนะคะ อันนี้ก็คือนำปลาร้านะคะพี่น้องปลาร้ากระปุกนะคะพี่น้องปลากระดีนะคะเอามาบดนะคะเอามาปั่นนะคะพี่น้องปั่นปั่นให้ละเอียดนะคะบางคนก็ชอบหยาบๆก็ได้ป้าก็นะคะครึ่งครึ่งหยาบนะคะพี่น้องก็ป้าก็จะนำพริกนะคะพริกแดงนะคะอ่าสองสีแล้วก็ทั้งเขียวด้วยนะคะแล้วก็พริกแห้งนะคะพี่น้องอ่าคือพริกป่นนั่นแหละค่ะพี่น้องเราไปคั่วนะคะแล้วก็จะมีหอมแดงนะคะกระเทียมแล้วก็มีตะไคร้นะคะแล้วก็มะเขือเทศอ่าแล้วก็ใบมะกรูดนะคะเราจะนำเครื่องเทศเนี่ยนะคะพี่น้อง สามสี่ อย่างเนี่ยนะคะก็มีพริกนะคะพริกสดนะคะพี่น้องนะนำไปย่างดาดกระทะนะคะผัดกระทะเอานะคะผัดแห้งๆนะคะแล้วก็กระเทียมแล้วก็หอมนะคะหอมแดงนะคะแล้วก็ตะไคร้นะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็มีข่าด้วยนะคะอันนี้คือสี่ตัวนี่ละสี่ห้าตัวนี่ค่ะป้าจะนำไปไป ดาดกระทะนะคะไปไปผัดในกระทะนะคะเขาเรียกว่าย่างกระทะนะคะพี่น้องนะคะให้มันก็แบบให้สุกเหลืองนะคะพี่น้องนะคะสุกเหลืองแบบอ่าแบบออกไหม้นิดนึงนะคะพี่น้องอ่าพอดีนะเราก็อ่าเห็นพอสมควรแล้วนะคะพี่น้องไม่ให้มันไหม้เกินไปนะคะพี่น้องจากนั้นปั๊บเราก็นะคะนำมาปั่นนะคะพี่น้องนะคะนำมาปั่นเลยนะคะปั่นปั่นแล้วก็เสร็จแล้วก็นำปลาร้านะคะพี่น้องเอ่อนำมานะคะเอ่อมาปั่นนะคะด้วยกันไปเลยก็ได้นะคะป้าก็นำปั่นด้วยกันเลยนะคะเห็นไหมออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเข้มข้นนะคะอ่านะคะอุ้ยสุดยอดเลยค่ะเพราะว่าป้าจะไม่ปั่นหมดนะคะป้าก็จะมาใส่เป็นตัวต่างหากด้วยบางทีจะจิ้มปลาร้านะคะพี่น้องข้าวเหนียวจำเนาะค่ะเนาะเห็นว่าปลาร้าเป็นตอนๆเห็นบ่ค่ะ น้ำลายไหลเห็นบ่นะปลากระดีค่ะพี่น้องปลากระดีนะคะก็ประมาณอ่าอ่า หนึ่งกระปุกนะคะพี่น้องหนึ่งกระปุกแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีอันนี้นะคะก็มีอ่านะคะผงนัวนะคะผงชูรสนะคะพี่น้อง แซ่บน้อยแซ่บมากก็ใส่ตามอัตราเราเลยนะคะก็มีชูรสนะคะประมาณก็สี่ช้อนนะคะป้าก็จะมีน้ำปลาร้าสุกนะคะอย่างของป้าเนี่ยนะคะที่ทำทานเองเนี่ยค่ะอ่าน้ำอ่าเดี๋ยวนะปลาร้านะคะพี่น้องนะอึ๊บอืม เนี่ยปลาร้าทำทานเองนะคะป้าก็จะใส่สติกเกอร์ติดอยู่แล้วอันนี้อันนี้คือไม่มีสติกเกอร์นะคะอันที่สติกเกอร์ขวดอื่นนะคะน้ำปลาร้าใส่ลงไปปั่นโอ๊ย ขออภัยค่ะ จำ โอ้ย ขออภัยค่ะพี่น้องโอ้ยจามพริกค่ะพี่น้องนะคะพริกป่นเพราะว่าพอเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้น้ำอ่าน้ำนี่นะคะพี่น้องน้ำปลาร้านะคะลงไปปั่นรวมกันเลยนะคะพี่น้องนะคะมันจะได้แบบว่าปั่นง่ายนิดนึงนะคะบางคนอยากโขกเอาเนี่ยก็มันก็มันเยอะนะคะพี่น้องตำเอาโขกเอานี้ก็ลำบากหน่อยนะคะอันนี้ก็คือแบบอ่าสูตรเราปั่นเอาเลยนะคะพี่น้องง่ายๆนะคะเราก็นำเครื่องมาปั่นรวมๆกันปั๊บพี่น้องนะเราก็มานำปรุงเครื่องเลยก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะคะเพราะว่าน้ำมะขามเปียกคั้นไว้แล้วนะคะพี่น้องอ่าออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะพี่น้องเราก็มาใส่ไปเลยอ่ากระบวยใหญ่ๆนะคะเพราะว่าอันนี้จำนวนก็ประมาณกิโลกว่านะคะกิโลกว่าๆเลยนะคะพี่น้องอันเนี้ย นะสี่กระบวยใหญ่เลยป้าใส่นะคะให้มันออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะเปรี้ยวน้ำมะขามหวานนะพี่น้องก็ชูรสนะคนอนิดนึงนะคะเกลือแล้วก็น้ำปลานะคะแล้วก็ นะน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องนะคะเราก็อ่านะคะคนผสมกันค่ะพี่น้องนะคะผสมกันเออนี่แหละค่ะกลิ่นหอมมากค่ะพี่น้องนะคะกลิ่นหอมหอมเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้กินนานได้ก็สามารถจะใส่ตู้แข็งได้นะคะอันนี้ป้าที่จะทำทานเนี่ยนะคะป้าก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยทานป้าจะใส่เป็นขวดแก้วนะคะถ้าเกิดนะป้าจะใส่ช่องแข็งป้าจะใส่เป็นพลาสติกแล้วก็นะคะอ่ามีฝาปิดนะคะอันนี้คือแช่เย็นได้เป็นปีเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าได้กินหน้าหนาวนะคะอันนี้เราก็นะคะมาบรรจุเลยนะคะมันจะเห็นไหมคะ โอ้โหน้ำลายไหลพี่น้องอันนี้โอ้โหแบบกินคนเดียวนี่แบบได้นานค่ะนะคะซื้อเขาก็แพงนะคะแต่เราทำเองสะอาดกับพี่น้องนะคะรับประกันเลยว่าเราทำกินเองเนี่ย ป้าเป็นคนที่สุขภาพดีเพราะว่าส่วนมากจะทำกินเองเพราะป้าก็เป็นแม่ค้านะคะเนาะป้าก็เป็นแม่ค้านะคะทำทุกอย่างสากกระเบือเรือรบนะคะอันนี้เวลาทำเผื่อลูกด้วยค่ะไปหาลูกมาเนี่ยลูกทำกินไม่เป็นเห็นไหมคะสวยไหมคะสุดยอดนะคะแล้วก็ปิดฝานะคะพี่น้องอึ๊บเราเขียนวันที่เอาไว้นะคะเราเข้าตู้เย็นเอาไว้นะคะเนี่ยปลาร้าผสมท้อคโชว์นะคะอร่อยนะคะเพราะว่า ป้าทำทานเองทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องบางทีก็ถ้ามีคนสั่งจริงๆป้าก็ทำนะคะเพราะว่าป้าอยู่บ้านช่วงว่างก็ป้าก็ทำนะคะพี่น้องอันเนี้ยเราเป็นการถนอมอาหารนะคะปลาร้าสับนะคะจากต่างแดนนะคะส้มท้อคโชว์นะคะพี่น้องนะคะเขียนวันที่เดือนวันที่หมดอายุดึงได้หนึ่งเดือนอาจจะได้มากกว่านั้นถ้าเราอยู่ในตู้เย็นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารเจือปนนะคะจากนั้นปั๊บเรียบร้อยแล้วก็มาบรรจุเนี่ยค่ะกล่องนะคะเพราะว่าป้าจะจะซื้อกล่องมาเยอะเลยนะคะเพราะว่าช่วงขายของนะช่วงนั้นเราก็บรรจุนี่ค่ะ อ่าก็จะติดสติกเกอร์ตรงฝานะคะพี่น้องนะคะหรือด้านข้างนะคะบางทีถ้าลูกค้าเขาต้องการเนี่ยเราก็นะคะอันนี้ใบมะกรูดป้าปั่นลงไปเลยนะคะ หอมมากค่ะพี่น้องหอม หอมมากค่ะนะคะโอ้ยสุดยอดเนี่ยเป็นตัวตัวพี่น้องเอ้ยสีกด้วยข้าวเหนียวห่อนๆโอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เนี่ยเวลาเรานั้นปั๊บหน้าหนาวเราก็สามารถทานได้นะคะเห็นไหมอันนี้ป้าก็จะใส่เยอะเลยเพราะว่าฝากล่องอันนี้มันมีน้อยค่ะพี่น้องนะคะมันหมดแล้วป้าต้องซื้อนะคะ นี่ เนี่ยอุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย นะคะเห็นไหมนี่เราก็จะบรรจุนะคะก็จะติดสติกเกอร์นะคะพี่น้องอ่ะติดสติกเกอร์ของป้าสติกเกอร์มีเยอะนะคะเพราะว่าป้าก็ติดแล้วก็แต่จะใส่ช่องแข็งนะคะเพราะว่าถ้าเกิดทำให้ลูกค้าเนี่ยสวยๆเราก็ต้องติดนะคะติดแล้วก็ติดสติกเกอร์วันที่เขียนวันที่ให้เขานะคะอันนี้ก็นี่ค่ะเป็นการแนะนำนะคะถนอมอาหารนะคะต่างประเทศทำทานเองนะคะมะเขือเทศป้าใส่ประมาณหกหรือเจ็ดลูกไม่ใส่เยอะนะคะพี่น้องเดี๋ยวมันจะเสียเร็วนะคะมะเขือเทศเราเอาไปเอาเราไปย่างด้วยนะคะย่างใส่กระทะค่ะพี่น้องนะคะนี่ค่ะเห็นไหมปลาร้าสับโอ้ย ดูซีแซ่บๆยั่วๆนะคะพี่น้องโอ้ยน้ำพริกนะพี่น้องเนี่ยสตอนะคะมีคือสีแซ่บครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยสุดยอดนะคะสูตรป้าส้มท้อคโชว์นะคะอ่าใครอยากเอาไปทำทานหรือทำขายก็ได้นะคะปลาร้าสับนะคะปลาร้าก็ทำเองค่ะพี่น้องนะคะอ่าไร้สารเจือปนกับพี่น้องคือเป็นน้ำยำค่ะ นะคะเป็นน้ำยำป้าต้มพิเศษเลยนะคะปรุงเครื่องเรียบร้อยใส่ขนมจีนนะคะเนี่ยเดี๋ยวป้าจะกินเลยนะคะเห็นไหมนะป้าต้มขนมจีนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก็ใส่น้ำยำน้ำปลาร้ายำสูตรของป้าส้มนะคะอร่อยนะคะพี่น้องนี่อ่าเราไปยำปรุงเครื่องเพิ่มก็ได้นะคะอ่าโอเคค่ะยังไงก็เจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนะนำเท่าที่ป้าทำได้นะคะอ่าขอบคุณมากมายค่ะชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดนะคะพี่น้องนะกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ